ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นนี้ขอเสนอ เทนฮากโฟกัส สอง ตัวฟรีดีบาล่าและก็เดมเบเล่ถ้าได้ใครก็เอาหมดทั้งสองคน โดยงานนี้ทางเอริกเทนฮากว่าที่ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งไปยังต้นสังกัดใหม่ให้จับตาสถานการณ์บนตลาดฟรีเอเจนต์ของเปาโลดีบาล่ากับทางอุสมานเดมเบเล่ไว้ด้วยนะ เพราะคือสองแข้งที่อยากจะร่วมงานกันด้วยอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดหากมีโอกาสในครั้งนี้ โดยการรายงานจากทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษบอกเลยว่าเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจฝืดเคืองส่งผลต่องบประมาณในการเสริมทัพผีแดงที่ยากต่อท่อน้ำเลี้ยงแก่กุนซือดัชเต็มทีเลยทันทีดังนั้นจึงต้องมองหาแข้งฟรีซึ่งหมดสัญญาหลัง สามสิบ มิถุนายนนี้เพิ่มเติม นั่นทำให้ปรากฏชื่อของกองหน้าเปาโลดิบาล่าซึ่งหมดความท้าทายจากการเล่นให้กับทางจูเวนตุสอยู่ในโผเบอร์ต้นๆร่วมกับทางเดมเบเล่ไปค่ายบาร์เซโลนาซึ่งยังต่อสัญญาใหม่ยืดเยื้อแบบไร้ข้อสรุปอยู่นะ ส่วนรายอื่นก็จะมีฟรองก์กาซิเย่ของเอซีมิลาน อิสโก้แห่งเรอัลมาดริดและก็คริสเตียนอิริกเซนของเบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องเซ้งนะฮะหรือว่าหานักเตะที่แบบฟรีเอเจนต์มาจะดีที่สุดในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ อดีตดาวรุ่งแมนยูคว้าดาวซัลโวลีกวันพร้อมพาวีแกนรีเทิร์นแชมเปี้ยนชิพ โดยงานนี้นะผมทางวิลคีนอดีตกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าฟักนะฮะถล่มประตูเป็นกอบเป็นกำในรายการที่สองของตนเองกับทางวีแกนฐานะตัวหลักที่พาต้นสังกัดเลื่อนชั้นกลับมายังแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ โดยแข้งวัยสิบเก้าปีรายนี้เป็นเด็กฝึกหัดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เป็นกำลังหลักของทีมสำรองในชุดเยาวชนมาโดยตลอดกระทั่งได้มาประเดิมสนามในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะดวงแตกเจ็บยาวทั้งฤดูกาลถัดไป เขาคนนี้ถูกส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมในลีกรองอยู่หลายฤดูกาลแต่ก็มักจะลงเอยด้วยการโดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปจากสนามอยู่ร่ำไป โดยในปี สองพันสิบหก คีนตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางฮักซิตี้ในลอนดอนตอนนั้นที่มีไมค์ฟีแลนเป็นผู้จัดการทีมแต่ก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่น่าจดจำสักเท่าไหร่นักและก็ถูกปล่อยตัวออกมาหลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า โดยหนึ่งปีกับทางอัสวิชทาวน์และก็สามประตูวิลคีนก็ต้องย้ายทีมกันอีกครั้งและก็ได้มาลงเอยกับทางวีแกนอาร์เดนติกแบบฟรีเอเจนต์ในลีกวันก่อนจะฝากผลงานไว้อยู่ที่ ยี่สิบหก ประตูจากทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกมในฤดูกาลนี้ เป็นว่างานนี้นะผมดูแล้วก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ทัวร์ลงซะแล้วแมนยูโดนสาวกลุมสับหลังโพสต์อาแจ็คจอดจะซิวแชมป์ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนสาวกของทีมตนเองรุมสับยับเยินนะฮะ โทษฐานที่โพสต์เรื่องของอาแจ็คกำลังจะมีโอกาสดีที่ได้แชมป์ลีกจนทำให้พวกเขาต้องรีบลบโพสต์ที่ว่านั้น โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดนแฟนบอลหลายคนของทีมของตนเองตำหนิอย่างหนักหลังจากที่โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมกำลังเข้าใกล้กับการเป็นแชมป์เอเดดิวิชีฮอลแลนด์ประจำฤดูกาลนี้ โดยปีศาจแดงเพิ่งจะมีผลงานสุดเลวร้ายเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา จากการที่ออกไปแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแบบเละเทะ ศูนย์ต่อสี่ ขณะที่วันต่อมาอาแจ็คก็ซึ่งคุมทีมมาโดยเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้านั้นสามารถบุกไปเสมอกับทางอาแซกเอามาไป สองต่อสอง จะทำให้ตอนนี้พวกเขานำหน้า พี เอส วี ไอโฮเฟนทีมอันดับที่สองอยู่ถึง สี่ แต้ม โดยที่ทั้งคู่เหลือโปรแกรมให้ลงเล่นอีกเพียงแค่สองนัด ทั้งนี้หลังจากที่ทางอาแจ็คได้ผลเสมอ account บน Twitter ของแมนยูก็โพสต์ข้อความมาว่าทีมของเอริกเทนฮากยังกุมความได้เปรียบในการลุ้นแชมป์เอเดดิวิชีเอาไว้ได้ในเกมสุดดุเดือดเมื่อตอนบ่ายโดยเป็นที่เชื่อกันว่าพวกเขานั้นทำแบบนั้นเพื่อที่จะเป็นการยกย่องความสามารถของกุนซือคนใหม่ไปในตัวในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามมันทำให้แฟนบอลแมนยูหลายคนไม่พอใจเป็นอย่างมากจนพิมพ์ข้อความด่าอย่างรุนแรงอาทิเช่นนี่มันไร้ยางอายสิ้นดีนี่เป็นการดูหมิ่นแฟนบอลทุกคนเลยนะอะไรที่ทำให้พวกแกคิดว่านี่เป็นเรื่องดีกันวะและนี่พวกแกบ้าอะไรกันเนี่ยความสำเร็จของอาแจ็คมันเกี่ยวอะไรกับเราด้วยนี่มันน่าอับอายที่สุดแล้วเป็นต้นซึ่งในเวลาต่อมาแมนยูก็ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไป นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่ามีสงครามน้ำลายเล็กน้อยนะฮะก่อนที่ทางทางอีริกเทนฮากจะย้ายเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยูในเร็ววันนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ ฝันร้ายแมนยูอาจจะมาเพิ่มอีกนะตัวอย่างสถิติสุดย่ำแย่ที่แมนยูยังอาจจะต้องเจอในซีซั่นนี้ โดยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสำหรับทางแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรื่องการนี้นับเป็นฝันร้ายครั้งใหญ่ของพวกเขากันอีกครั้งหลังจากที่ทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังที่สุดแล้วจนหมดลุ้นแชมป์ทุกประการไปตั้งแต่ตอนที่เพิ่งจะเข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคมซ้ำร้ายยังแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยถึงหลายเกมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางทีมใหญ่อย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลหรือเกมที่ไม่ควรจะแพ้อย่างนัดล่าสุดที่เจอกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน โดยแน่นอนว่าด้วยผลงานที่หดหู่แบบนี้มันเลยทำให้เกิดสถิติที่เลวร้ายหลายอย่างไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ยังไม่ปิดฉากลงด้วยซ้ำไปอย่างเช่นการที่ที่นี่จะเป็นฤดูกาลที่พวกเขาเก็บคะแนนได้น้อยที่สุดนับตั้งแต่ที่มีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกทำประตูได้น้อยที่สุดเสียประตูเยอะที่สุดและเก็บชัยชนะได้ในลีกน้อยที่สุดเป็นต้น โดยแมนยูยังเหลือเกมให้เล่นอีกประมาณหนึ่งนัดนั่นคือการไปเยือนคริสตัลพาเลซวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ซึ่งตอนนี้มันยังมีโอกาสที่พวกเขาจะต้องเจอกับสถิติที่เลวร้ายอีกหลายอันด้วยกันลองไปดูตัวอย่างกันสักหน่อยมาว่ามันมีอะไรกันบ้างเริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันครั้งแรกที่ผลต่างติดลบ แม้ว่าในบรรดาหลายซีซั่นก่อนหน้านี้แมนยูจะมีผลงานโดยรวมที่น่าผิดหวังอยู่บ้างแต่อย่างน้อยเกมรุกกับเกมรับของพวกเขาก็ไม่ได้มีสภาพหดหู่พร้อมๆกันบางฤดูกาลเกมรุกดีแต่เกมรับแย่อย่างเช่นฤดูกาลก่อนที่ซัดไปถึงเจ็ดสิบสามประตูพร้อมกับเสียไปถึงสิบสี่ลูกเป็นต้นในขณะที่อีกบางซีซั่นนะครับไม้ทำประตูได้ไม่มากมายนักแต่พวกเขาก็ยังมีเกมรับที่เหนียวแน่นพอสมควรยกตัวอย่างเช่นซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่ตลอดทั้งซีซั่นนั้นยิงได้เพียงแค่ สี่สิบเก้า ประตูแต่ก็เสียไปเพียง สามสิบห้า ลูกเท่านั้น อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้มันกลายเป็นว่าแมนยูมีทั้งเกมรุกและก็เกมรับที่เลวร้ายพอๆกันหลังที่ทำประตูไปทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ประตูแต่เสียไปถึง ห้าสิบหก ลูกจะทำให้ฐานผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่บวกหนึ่งและถ้านัดสุดท้ายพวกเขาแพ้พาเรตด้วยผลต่างอย่างน้อยสองลูกแล้วก็มันก็จะกลายเป็นครั้งแรกที่ทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมีผลต่างประตูได้เสียแบบติดลบในยุคของพรีเมียร์ลีกกันเลยทีเดียวทั้งนี้หากนับรวมที่สมัยลีกสูงสุดยังใช้ชื่อกันว่าดิวิชั่นหนึ่งก็ครั้งสุดท้ายที่แมนยูมีผลต่างประตูได้เสียแบบติดลบนั้นเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จากการที่พวกเขายิงได้ถึง สี่สิบหก ประตูแต่เสียไปถึง สี่สิบเจ็ด ลูกจึงทำให้ผลต่างอยู่ที่ลบหนึ่งและต้องจบฤดูกาลด้วยการเป็นเพียงอันดับที่ หนึ่งสิบสาม ของตารางคะแนนเท่านั้น ต่อมาข้อที่สอง อันดับที่แย่ที่สุดนะ โดยในหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนั้นแมนยูเคยมีอันดับที่แย่ที่สุดก็คือการจบซีซั่นด้วยการเป็นที่เจ็ดของตารางคะแนนโดยเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบสาม หรือก็คือซีซั่นแรกหลังจากที่ทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือจากการคุมทีมไปซึ่งตอนนั้นเดวิดมอยเป็นคนคุมทีมมาเกือบตลอดทั้งซีซั่นก่อนที่จะโดนปลดในช่วงท้ายและก็มีไบรอันกิกมารับงานคุมทีมแบบชั่วคราว โดยการนี้แมนยูก็ต่างมีความเสี่ยงสูงที่จะทาบสถิติดังกล่าวได้เช่นเดียวกัน เพราะปัจจุบันนั้นพวกเขาเนี่ยเป็นอันดับที่หกและมีคะแนนมากกว่าเวสต์แฮมอยู่เพียงแค่สามแต้มโดยที่ขุนค้อนลงเล่นน้อยกว่าอยู่หนึ่งเกมแถมฝั่งเวสต์แฮมเองยังมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าพวกเขาตั้งสิบลูกอีกต่างหากนอกจากนี้ที่จริงแล้วแมนยูก็ยังมีโอกาสจะได้อันดับที่เลวร้ายกว่านั้นจนเป็นอันดับที่แย่ที่สุดตลอดกาลของพวกเขาแบบเดียวๆกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกกันอีกด้วยเพราะปัจจุบันอันดับที่แปดได้แก่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ที่มีคะแนนน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแปดแต้มโดยฝั่งวูฟเหลือโปรแกรมให้เล่นอีกสามนัดแถมยังที่แมนยูกับทางวูฟมีผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งเท่ากันอีกนั่นหมายความว่าแมนยูนั้นยังมีโอกาสร่วงไปเป็นอันดับที่แปดหากเงื่อนไขมันเข้าเป้าและนั่นก็ไม่ดีพอที่ทำให้เขาได้เล่นในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยซ้ำไป จริงอยู่ว่าในช่วงสามนัดสุดท้ายวูฟมีโปรแกรมเจอกับทางแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลจะทำให้มีโอกาสที่พวกเขาจะไม่ได้เก้าแต้มเต็มแต่ในการแข่งขันฟุตบอลนั้นก็มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ได้เสมออยู่แล้ว และข้อสุดท้ายแพ้เยอะที่สุด จนถึงปัจจุบันแมนยูเจอกับความปราชัยในลีกไปแล้วถึง สิบเอ็ด เกม และนั่นก็ทำให้พวกเขามีโอกาสทาบทามสถิติปราชัยในลีกเยอะที่สุดต่อหนึ่งซีซั่น เรียกว่าไปโดยปริยายเลยก็ว่าได้นะฮะ จากการที่สถิติในตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง เกม ซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่สถิติดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ นั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ